คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับ เน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่สามสิบนะครับ พฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ เลขที่ให้ไปนะครับก็เข้าเฉพาะในตารางนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ สำหรับตัววิ่งนะครับเม็ดเดียวเน้นวิ่งลูดนะครับ ให้เด่นเก้านะครับพี่น้องเก้ากับหัวนะครับเมื่อวานนะครับ มาเลขหกนะครับเกียบทุกนอยนะครับเมื่อวานนะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ สำหรับเด่นเก้าเมื่อวานก็โดนเก็บนะครับ มีเก้านะครับแล้วก็มีสามนะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็มีสองนะครับเมื่อวานโดนเก็บนะครับ สำหรับสองนะครับผมพี่น้องไม่มาสามวันแล้วนะครับ สามวันแล้วครับที่ผมสังเกตดูนะครับ สองไม่มาสามวันแล้วนะครับผมสำหรับสองนะครับ สำหรับเก้าเมื่อวานก็มาตัวเด่นนะครับตัวเดียวนะครับ มาเลขวิ่งนะครับ แล้วก็มาในรอบ เฉพาะกิจนะครับเมื่อวานนะครับ มาเลข สองตัวบนนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเข้าไปชมผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับผมหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับผมก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ผิดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับผมเนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับผมพี่น้องก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ครับผมก็มาชมนะครับสำหรับเด่นเก้าในเลขตารางก่อนนะครับเนาะ แปดมานะครับเก้าไม่มานะครับเจ็ดมานะครับ หนึ่งก็มานะครับหกก็มานะครับสี่ก็มานะครับ แสดงว่าเมื่อวานนะครับแอดมินไม่แม่นนะครับสังเกตเก้าไม่มาหลายวันนะครับผมพี่น้องกับตัวเลขที่ได้มาพอดีนะครับมันตรงกันนะครับผมพี่น้องก็ อย่างว่านะครับผมเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เลขที่ออกนะครับผม ในรอบ เฉพาะกิจนะครับสาม สามหกหนึ่งนะครับหกแปดนี่แหละครับผมเก้ากลับหัว มาซะสนั่นเลยนะครับก็มาดูปกติอีกนะครับมาอีกนะครับหกห้าหนึ่งนะครับศูนย์ห้านะครับ ดูหกกับหัวนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็มีเขาบ้างเราบ้างนะครับเน้นรอบพิเศษไม่มานะครับ แต่รอบปกตินะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับสำหรับเน้นรอบนะครับแอดมินก็ให้นะครับ เด่นแปดนะครับมานะครับแปดเจ็ดนะครับดูหกพี่น้องหกแปดเจ็ดสี่หก ดูหกยังตามมาหลอกหลอนนะครับในรอบปกติอีกนะครับเข้านะครับผมแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับนี่นะครับสำหรับเน้นรอบนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ สำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับดู ให้ห้าสามนะครับผมพี่น้อง ออกห้าสี่ปัดโทปัดโทดู พี่น้อง เน้นรอบไม่เข้านะครับ ให้ห้าสามออกห้าสี่ เป็นวันของเขานะครับ สำหรับเม็ดเดียวก็ยังไม่แม่นนะครับเท่าสองเม็ดนะครับสองเม็ดก็ยังแม่นนะครับเมื่อวานนะครับก็มี เอฟ ซี พี่น้องได้เข้าไปชมนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมพี่น้องก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับดูพี่น้อง ทำไมไม่เป็นห้าสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับ เอาแปดไปนี่ไปสามแปดแปดแล้วห้ามานี่พี่น้องได้ชื่นชมนะครับเนาะ ห้าเจ็ดศูนย์นะครับยังนะครับยังไม่แตกนะครับ สำหรับชุดสามตัวที่แอดมินนะครับบอกว่าสามารถเอาไปชื่นไปชมได้นะครับ ทั้งสามรอบนะครับสี่รอบนะครับ ในรอบอ่า เฉพาะกิจนะครับผมพี่น้องก็ยังนะครับผมสามตัวยังไม่แตกนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้แตกสามตัวนะครับพี่น้องเนาะ ทั้งตัวเด่นนะครับ ครับผมก็ไปชมเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มาเลยนะครับในงวดวันที่สามสิบนะครับก็ขอพี่น้องเข้ามาชมนะครับเฮงๆปังๆนะครับก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมตัวเลขนะครับเนาะมีศูนย์นะครับเรียงตารางนะครับมีหกนะครับมีห้านะครับมีเจ็ดนะครับมีหนึ่งนะครับมีสี่นะครับ งวดนี้มันต้องมานะครับผมพี่น้องมาแน่นะครับเน้นรูดหกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ หกมาแน่นอนนะครับเมื่อวานมาตั้ง มาตั้งสามหน่อยนะครับผมเมื่อวานสามหน่อยมาประมาณ ห้าตัวนะครับผมพี่น้องมาเกินถล่มทลายวันนี้นะครับผมเฉพาะกิจเฉพาะกิจแล้วก็ ปกตินะครับผมเนาะแล้วก็ วี ไอ พี ระวังให้ดีนะครับอาจมานะครับผมพี่น้องเฉพาะกิจแล้วก็ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับหกมาแน่นอนนะครับต้องตามมาหลอกหลอนแน่นอนนะครับวันนี้นะครับสกัดไว้เลยนะครับผมพี่น้อง เด่นหกลูดหกนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับสำหรับเด่นรอบนะครับก็จะให้ห้าสองนะครับ เด่นห้านะครับ หกห้านะครับหนึ่งห้านะครับแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ตัวเด่นก็จะเป็นห้าสองนะครับแล้วก็ศูนย์ห้านะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับส่วนหกห้านะครับ กับห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดเลยนะครับ สำหรับหกนะครับก็จะให้เด่นในรอบปกตินะครับก็อย่าลืมรอบ วี ไอ พี นะครับ ก็จะมีหกสี่นะครับเจ็ดหกนะครับหนึ่งหกนะครับ ศูนย์หกนะครับ สำหรับตัวเด่นก็จะเป็นหกสี่นะครับ หกสี่กับเจ็ดหกนะครับ ส่วนหนึ่งหกกับศูนย์หกตัวรองนะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ไปกันต่อจวดจ้าดนะครับสำหรับเจ็ดนะครับรอบพีเน้นเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดห้านะครับสามเจ็ดนะครับสี่เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดนะครับ สำหรับรอบนี้ก็จะมีสามเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดห้านะครับเป็นตัวเด่นนะครับส่วนสี่เจ็ดนะครับ แล้วก็ ศูนย์เจ็ดตัวรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเด่นเจ็ดนะครับ เลขหกตัวนะครับที่วงกลมไว้นะครับสามารถเอาไปชื่นไปชมได้ในรอบเฉพาะกิจนะครับยันถึง วี ไอ พี นะครับมาแล้วก็ไม่ต้องตามต่อนะครับถ้ามาแล้วก็หยุดนะครับ สำหรับสามตัวในชุด วี ไอ พี นะครับชุดนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับได้เข้าเต็มๆสักทีนะครับผมพี่น้องเนาะหลังจากที่ขัดอยู่ตัวหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็มาดูนะครับห้าห้าสองนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ห้าห้าสองคือตัวเด่นนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ในรอบปกตินะครับก็ได้หกหกสี่นะครับห้าเจ็ดหกคือตัวรองนะครับ หกหกสี่คือตัวเด่นนะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ก็จะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ หนึ่งสามเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดคือตัวเด่นนะครับหนึ่งสามเจ็ดรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะมีสามคู่นะครับหกหก ห้าห้า เจ็ดเจ็ดนะครับชุดเบิ้ลนะครับ สามารถเอาไปชื่นไปชมตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะครับ สำหรับแฟนพันธ์แท้นะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับในรอบพิเศษนะครับปกตินะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับ แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ แอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องนะครับเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมพี่น้อง ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เข้ามานะครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับในวันที่สามสิบนะครับ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ